รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชีวิตของมนุษย์ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า วันหนึ่งทุกชีวิตต้องไปสุดทางที่ความตาย ในระหว่างที่ยังอยู่ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะพบกับความสุข และก็ไม่มีใครที่จะหนีความทุกข์ไปได้ แต่ทุกคนก็จะพยายามพาตัวเองผ่านมันไป เพื่อให้พบกับความสุขอีก มันคือธรรมชาติ แต่ถ้าความทุกข์ของเรา เกิดจากการคุกคามของสิ่งเหนือธรรมชาติ อำนาจชั่วร้าย ภูตผีวิญญาณล่ะ เราจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้หรือเปล่า มือปราบสัมภเวสี
มาเป็นหนักเอาช่วงเนี้ยช่วงที่ว่าเอาปู่มา
รับของสยอง
พี่สาวพี่ก็เลยเจ็บแบบไม่ไหวหายใจไม่ออก
องค์ในคราบผี สัมภเวสีเข้าตัวนับร้อย วันนี้ทีมงานเดินทางมายังบ้านของหมอปลาเพื่อพบกับผู้ประสบเหตุรายหนึ่ง คุณจุ๋ม เธอคือผู้ที่เจอเรื่องราวอันเลวร้ายจนไม่อาจกลับไปใช้ชีวิตภายในบ้านของตัวเองได้ จนต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านหมอปลา
บูชามาเรื่อยๆพออายุสามสิบห้าเนี่ย ก็เขาก็ประสิทธิมาให้เขาบอกว่าองค์นี้เก่งเลข
อืม
ก็ไม่รู้หรอก พอหนักๆเข้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็เลยไปหา ไปรับขันเขาบอกมีองค์แม่แล้วเราก็เลยเอากุมารไปให้เขาเขาก็เอาไว้องค์เล็กเข้าองค์ใหญ่มาให้เรา
อืม
ก็ตัวเองรู้สึกว่า เหมือนกับคุยกับเทพบอกว่าลิขิตให้แล้วให้รับแขกไปทรงไปสีก็ไปรับกับปู่มาอาจารย์ปู่ตอนหลังไม่ไหวเริ่มหายใจไม่ออกก็ไปหาพระที่วัดตำรวจชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ
ค่ะ
คือเรายังมีสติอยู่แต่ว่า ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก
อืม
ทีมงานได้พูดคุยกับคุณจุ๋มเล็กน้อย จึงพาตัวกลับไปยังบ้าน แต่คุณจุ๋มเธอไม่กล้าที่จะกลับบ้าน ให้คุณติ๋มซึ่งเป็นน้องสาวกลับไปกับเราแทนครับ
ปกติพี่จุ๋มเขาเป็นคนยังไงครับพี่
ร่าเริงเขาไม่ค่อยเครียดอยู่ๆมาน่ะเขาบอกว่าเขามีองค์อายุสิบสามแต่ทีเนี้ยเขาให้แฟนเขาอะเอาขันไปทิ้งเขาไปรับมาแต่เอาขันไปทิ้ง
ทำไมเขาถึงบอกพี่อย่างเงี้ยนะครับว่าเขามีองค์เพราะอะไร
แม่เขาเคยแม่เคยไปดูเจ้าเข้าทรงมา เป็นกุมารเด็กอะแล้วพออยู่ๆเขาก็เหมือนกับว่า เขาหนีออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเดินตามไปทั่วไปแบบไม่รู้จุดหมายปลายทางอะแต่ทีเนี้ยแม่เข้าใจว่าเขาว่าโดนของ ก็ไปหาหมอดูแต่พอไปดูแล้วเขาก็บอกว่ามีองค์ เขาก็บอกให้ไปรับองค์รับอะไรก็ยังไม่ได้รับ พออยู่อยู่มาก็ มาอยู่คอนโดอ่ะพี่สาวก็เกิดอาการว่า เหมือนแบบว่าเขารู้ว่าเขามีองค์หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีกุมารหรือเปล่าเขาพูดแบบว่า ว่าเขารู้ตัวเขาเองว่าเขามีอะไรอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคุณจุ๋มย้ายมาอยู่คอนโด เธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆออกมา และได้บอกกับน้องสาวของเธอว่า เธอมีองค์ และเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของเธอ
ทีนี้ไปสมุทรสาครเนี่ยไปรับกับญาติไปดูดวงไปรับแล้วก็เขาไม่ทำอะไรให้เขาก็บอกให้มาทำเองเพราะว่าเวรกรรมมันเยอะแล้วทีนี้กลับมาบ้านเขาก็มาจุดธูปบอกว่า ขอให้นำทางให้เขาไปเจออาจารย์ที่ดีๆถ้าเผื่อเขามีองค์ไหนถ้าอยากอยู่กับเขาก็ขอให้ไปเจออาจารย์ดีๆเขาก็ไปนำทางเหมือนนำทางไปหาปู่ไปแล้วก็ปู่เขาก็รับให้อะไรให้
คุณจุ๋มได้เล่าให้คุณติ๋มน้องสาวฟังว่า เมื่อคืน เธอฝันว่ามีคนนำทางตัวเธอไปหาชายชราคนหนึ่งซึ่งเธอเรียกว่าปู่ มันทำให้เธอมั่นใจว่า ปู่คนนี้จะต้องเป็นคนที่จะช่วยเธอได้อย่างแน่นอน
เขามาเข้าฝันบอกว่ายังไงครับพี่มันเขาเล่าให้พี่ฟัง
เขาเขาเขามาเข้าฝันนั่นแหละเขาอะต้องเดินทางไปหาปู่นะ ซอยนี้ซอยนี้แต่ทีเนี้ยพี่พาไปผิดซอยพาไปซอยแปดเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ปู่องค์นี้ไม่ใช่ตรงนี้ไปที่ใหม่ทีนี้พอไปที่ใหม่เนี่ยไปเจอซอยสิบเอ็ด พอไปเจอซอยสิบเอ็ดเนี่ยคือปู่องค์เนี้ยเขาก็บอกว่าใช่ปู่องค์เนี้ยเขานำทางให้เรามาเจอปู่องค์นี้แล้ว ก็เข้าไปหาเขาแล้วก็ไปรับขันยังไม่ได้รับขันไปรับองค์ พอไปรับองค์แล้วยังไม่มีขันเลยอ่ะท่องคาถาอะไรเขาก็ไม่รู้นะแต่เขาก็เอาองค์มาเจิมหัวแล้วก็เอาเศียรครอบแล้วก็รับองค์ เอาองค์มาแปะหัวแปะไหล่
เมื่อคุณจุ๋มและน้องสาวเดินทางมาถึงบ้านของปู่ร่างทรง เธอได้ให้ปู่ร่างทรง ทำพิธีกรรมบางอย่างกับตัวเธอทันที
ก็เอาองค์นั้นกลับมาเอามาบูชาองค์เดียวนะคือจักรทองช่วงเนี้ยไปรับเรื่อยเลยก่อนที่ลูกเขาจะเสียไปรับมา รับมาไปรับกับปู่องค์เนี้ย
ไปรับกับใครครับ แล้วเขาไปคนเดียวบ้างหรือว่าพา
ไปด้วยกันมีแฟนเขาไปด้วยพี่ไปด้วยเพราะว่าไปไหนจะไปด้วยกันเขาไม่เคยไม่เคยแยกอ่ะเขาจะไม่เดินทางไปไหนคนเดียวตั้งแต่ลูกเขาเสียมา เขาก็บอกว่า ให้เอาตัวตายตัวแทนให้รับน้ำให้นับดินอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาให้ไปรับอีกแล้วให้ไปรับกุมารแต่ทีนี้พอไปเช่าองค์มาที่ร้านอ่ะเอาไปให้ปู่ ปู่เขารับให้ปู่เขาไม่ได้ท้วงไม่ได้อะไร
คุณจุ๋มและน้องสาวยังคงแวะเวียนมารับองค์รับขัน กับปู่ร่างทรงคนเดิม แต่คราวนี้เธอลงทุนเช่าหุ่นเพื่อนำไปให้ปู่ร่างทรงเจิมโดยเฉพาะ
มาเป็นหนักเอาช่วงเนี้ยช่วงที่ว่า เอาปู่มาพี่อ่ะเป็นคนไปไปเช่าปู่กับแฟนเขาแล้วเอาไปให้ปู่อ่ะเจิมจะเอามาไว้บูชาที่บ้านตั้งแต่ตอนเนี้ยพี่สาวพี่ก็เลยเจ็บอ่ะเจ็บแบบไม่ไหวหายใจไม่ออก
หลังจากที่คุณจุ๋มไปรับองค์รับขันต่างๆมาแต่มันกลับไม่มีอะไรดีขึ้น แถมเธอยังมีอาการหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย
ก่อนที่ลูกจะเสียครับ พี่เขาเป็นปกติหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ปกติ
แล้วหลังจากที่ลูกเสียปุ๊บเขามีอาการเลยไหมฮะ
ซึมเศร้าไปหน่อยนึงแล้วก็เครียด
พอหลังจากที่ลูกเสียปุ๊บเขาก็ทำไงต่อ
ไปรับองค์ต่อแล้วองค์เนี้ยองค์ที่เอามารอบหลังสุดล่าเนี่ย คือหน้าเหมือนลูกชายเขาเลย
เขาบอกสาเหตุไหมครับว่าทำไมเขาต้องไปรับองค์เรื่อยๆเรื่อยๆ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรว่าเขาจะต้องไปรับไปรับให้มารับให้รับอะไรทำอะไรเขาก็ให้พี่ไปซื้อพานมาก็มานั่งทำมานั่งทำแล้วก็เราก็ถามเขาว่าจะรับอะไรเยอะแยะเนี่ยรับมาเยอะแยะแล้วไปรับมาแล้วแล้วทำไมไม่จบเขาก็บอกว่าไม่รู้เขาจะให้รับอะไรเขาก็เลยไปหาพระจะไปอาบน้ำมนต์ไปหาพระไปปรึกษาพระ แล้วพระบอกว่าถอนให้ไม่ได้ต้องไปหาอาจารย์พอเขากลับไปหาอาจารย์เนี่ย เขาไปหาอาจารย์ก็บอกเขาไม่ไหวแล้วนะปู่
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
แน่นเหมือนแบบว่ามันมันหายใจไม่ออกหายใจทางปากอ่ะเหนื่อยเหมือนแบบว่าหอบ แล้วก็ อาการมันไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่เหมือนคนปกติเออมันเจ็บ
เจ็บนู่นเจ็บนี่อย่างเงี้ยนะครับ เจ็บยังไงครับ
เจ็บเจ็บปวดไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเขาปวดแล้วเขาก็แบบร้องแล้วก็แบบตีนมือไม้เขาจะแบบเกร็งอ่ะแบบดิ้นแล้วตอนตอนที่ไปหาพระน่ะ กลับไปหาปู่แล้วปู่เขาก็ไม่ทำอะไรให้แต่เขานั่งหันหลังให้เขาไม่สนใจพี่สาวเลย
อาการของคุณจุ๋มเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น จนเธอและน้องสาวต้องหันไปพึ่งปู่ร่างทรงที่เธอไปรับขันรับองค์มา แต่ปู่ร่างทรงกลับไม่สนใจใยดีเธอเลย แถมยังด่าสาดเสียเทเสียอีก
พี่ได้ดูแลเขายังไงบ้างครับ
ก็ดูนะไม่กินข้าวไม่อาบน้ำเขาบอกเขากลัวเขาอาบน้ำไม่ได้ แล้วก็พระก็ไม่ไหว้
เพราะ
ไม่ขึ้นข้างบนเลยอะ
ปกติเขาไหว้พระ
ไหว้พระสวดมนต์เขาชอบไหว้พระสวดมนต์แต่ไม่ขึ้นบนบ้านเลยไม่นอนบนบ้านนอนกับพี่ข้างล่าง
เป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับที่ว่านอนข้างล่าง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะก็มีอาการเกือบทุกวันแต่ว่าฝืนไปทำงานกลับมาก็จะไม่ไหวแล้วเขาก็มาล้มนอนตรงเนี้ยว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมือไม้ก็จะไม่ค่อยดีแข้งขาเขาเดินไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนมันเกร็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกอยู่เรื่อยว่าเขาไม่ไหวแล้วนะติ๋มไม่ไหวแล้วบางทีเขาก็บอกกับแฟนเขาว่าพี่ออสจุ๋มไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งนานวันคุณจุ๋มก็ยิ่งเจ็บปวดกับอาการที่เป็นอยู่ แต่คราวนี้มันหนักขึ้นกว่าเดิมอีก เธอไร้เรี่ยวแรงที่จะเดิน แข้งขาเริ่มจะไม่ทำตามคำสั่งของเธออีกต่อไป
แล้วพอ ทำทุกอย่างแล้วมันมัน
ไม่ดีขึ้น
มันหนักขึ้นหรือเปล่าหรือมันอาการมันยังเป็นเหมือนเดิม
แต่ มันมันหนักขึ้นนะ เงินทองก็หมดไปพี่น้องก็มาจากไปอย่างเงี้ย พ่อแม่พี่น้อง ตายไปทีละคนละคน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
คือพี่คิดว่าความรู้สึกของพี่ตอนนี้พี่คิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่คิดว่าโบเขากดหัวอยู่เขาถึงได้ไม่ไหวแต่พี่สาวบอกไม่ให้ไปว่าเขาเขาก็สอนว่าเวลาใครมาพูดอะไรว่าอะไรคนอื่นไม่ให้พี่ไปนั่งฟัง ให้พี่ลุกหนีเขาจะสอนอยู่บ่อยๆ
พี่สาวพี่ทำดีขนาดเนี้ย แต่แบบพี่สาวต้องเจอเรื่องแบบนี้แล้วครอบครัวพี่พี่รู้สึกไงบ้าง
เสียใจมาก พี่นอนไม่ค่อยหลับเลย ตั้งแต่มีเหตุการณ์แบบนี้ พี่ห่วงเขามากเพราะว่าไม่มีใครแล้วพี่เหลือกันสองคนพี่น้องเอง พี่กับหลานนะทะเลาะกันบ่อยมากพอเจอหน้ากันคุยกันแป๊บๆเดียวเดี๋ยวก็จะเถียงกันแล้วมันไม่สงบเลยมัน มันไม่เหมือน บ้านอื่นเขาอะเขามีความสุขแต่บ้านพี่ไม่มีความสุข
แล้วปกตินี้เมื่อก่อนนี้มีปัญหากันนี้ครับหรือว่าไม่มีเลย
มันไม่มีนะมันไม่ค่อยมีอ่ะนานๆจะเจอสักทีแล้วเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแบบว่ามันขัดสนมาก ได้มามันก็หมดไปได้มาก็หมดไปแบบหมดไปโดยไม่รู้สาเหตุว่ามันหมดไปเพราะเรื่องอะไรได้
ช่วงหน้าเราจะมาฟังจากปากของคุณจุ๋ม พี่สาวของคุณติ๋มกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอโดยตรง มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกหรือไม่ ห้ามพลาด พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล มือปราบสัมภเวสี